ใด
ยังไว้ไว้เนี่ยพระ เน้นบ่ หลวงพี่สันตัว เจ้าจะท่วงก็ได้อีพ่อขอสีหลงก่อน นั่งไม่ก่อนดู โอ้ย เริ่มหุบตีนสิน แปดโมงเช้าเก่านาฬิกาแล้วเมซี่จะเป็นจะได้เมซี่บวชไหมนี่ ตื่นกะสวยขี้ข้านกะขี้ข้านใส่ยังกะบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้ ปานันอยากมาบวชอยู่วัดเพิ่นว่าว่าสิมาซอยหลวงพ่อเด้ ว่าสิมาดูแลน้ำวัดน้ำว่านี่สันเด้ บักได้ละเรือมามาบอยู่หัน โอ้ยกูแหงบ่เห็นหงอยู่ เออ เป็นอุกเป็นอ่างน้ำนี่ละ ปานะว่าแต่เจ้าของสิมาอันเบิ่งวัดเบิ่งว่าทำความสะอาด อยู่หน้าห้านอย่าหัวเด้อทั้งอยู่ทั้งหันสิหัว หัวหน้า ข้างหน้าอย่าหัวเด้อข้างหลังข้างเทิงสิหัว จักเป็นแต่ใดสุมือนี่โพดรูปใดเขาก็มีแตาหัว เบิ้ง เกลือไก่เบิ้งก้อนดูนี่ เอาพระเกียร์ ใส่พระก้อนสุมือนี่ ยี่พอกับพระมาน้ำกัน เกียร์ไปโลดไก่กระไรแล้วมันกระเลนมาดอกห้องมันมา จริงๆในเขาวินพระ เอายายไปยายไป โอ้ย อีแดงกระไดจะเป็นพี่ บักด่างนี่ วานไปเลยหนึ่ง แต่ว่าอีขาวนี่ ใกล้ตัวนี้ก็เป็นสาวแล้วเด้ คือบ่มีใครจักเทียว่าคือว่าออกใครจักเทียผู้นี่อาตมาก็สงสัยซะเหลือเกิน
โอ้ย กะไก่อีขาวมันบอกใครจักเทียก็ย้อนว่าบักเหลืองบ่เสื่องมันจักเทียนั่นแหละ
อย่าบอกไปทั่วไปทีบนะสิ
แต่แม่นตัวไก่อีขาวนี่มันเป็นสาวได้น้องพลอย
มันเป็นสาวแล้ว
แต่ว่ามันบอกมันบอกไข่ได้น้อย
มันบอกใครเลยอาตมาก็สงสัยอยู่
เบิ่งที่แล้ว บักเหลืองตัวนั้นบ่เสื่องมันจักเทียมันก็บอกไข่แล้ว
อาตมาเลี้ยงไก่สามตัวบักเหลืองมาแต่ใส่บัดนี่
เอาไก่บ้านมันมากินเงียอยู่วัด
โอ้ไก่ทั้งเอือน
เออหลวงพ่ออุ้ย
โอ้ยแม่ซี่ลบคิวเปะขนาดมือเนี่ย
แท้ๆเพราะว่าเวลาหลาย
ป๊าดแม่ออกมาจากกรุงเทพ เฮ็ดแนวกินไม่แต่แนวเป็นแต่แซ่บ
แม่ออกครับแม่ออก
มีฮอดลาบงัว มีฮอดต้มไก่
แม่ออกครับ
เออไม่ออกคำ
แม่ออกคำ
ฝ้าวมามันสวยแล้ว
อยู่มา เอออันนี้ไทยกรุงเทพเพิ่นมายามบ้านยามซองเทศจังหันมา
โอ้ยใจมันเพิ่นใจบุญสุนท่านเนาะ
ป้า เป็นตาลำซ้ำในหลวงพ่อ
เป็นตาล่ำซ้ำกะจังว่าเดี๋ยวซีมเบิ่งซะก่อน
เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือว่ามากินมาทาน
อะหยัง
คือว่ามากินมาทาน
กะมากินมาทานดิกะซีมเบิ่งซะก่อนหามันเบียหลวงพ่อสิตาย
มรณะมรณะ
โอ้โอ้หมอละนะบ่หลวงปู่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อหยังอีก
รับปัจจัยกับญาติโยมก่อน
ใส่เป็นแต่ซี่ฮะบ่พระกะซี่แตกเขาเป็นอยู่ได้ละเนาะ
อ่า มาลัยลอยวนจากเกาหลี
เออ ปีหน้าล่ำธนาให้กูเป็นซี่เด้อกูจังไดมาไล่
ปะ มันบอกเกี่ยว
บ่เกี่ยวบ่
มีแต่ มีแต่แนวแสบๆมีหอดย่ำได้หลวงพ่อ
นี่ไม่เอาจะจะ
อ้าว คือเลยบ่ได้ซี่แตกมาที่นี่
แม่ไม่ ความเบิดอรมณ์ เฮ็ดจะไหนล่ะบัดนี้
จะเป็นยางบ่เคียมเมียนละแม่บัดที่นี่
มาเมียนมาเมียนไม่ออกครับ
จังสี่แหละซุ่มไก่เก็บสาลากับว่าเก็บเปียกกล้วยออกกูเมื่อนอรมณ์
จะเป็นยางละบ่เบิง
ละดาเอ้ยต้มไข่ไม่หลวงพ่อไม่แน่
ไม่ออกไม่ออก
ไม่หยังอีก
เดี๋ยวซี่สีเมียนแล้วไปรับปัจจัยก่อน
ให้คอยไปรับปัจจัยบ่
เออไปรับเงินก่อน
เออรับก็รับสนะ
โอ้ย แม่มึงบันตุ่มใกล้บ้านกับความเบิด
ขอบคุณค่ะ
จานย่ำกับความไม่ลงพอ
บัดไม่ออกกับซี่พอได้ปัจจัย
เดี๋ยวให้อ่านซื้อสะก่อน
โอ้ย
ขอบคุณพี่หนูจากออสเตรเลียนะคะ ขอบคุณค่ะแม่นบ่ล่ะเหรอ
ขันอ่านมาถือกับมาคล้องกู
อันนี้ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากพี่ไมค์ค่ะ เอาไว้ถ้าเผาหลวงพ่อก่อนเงินนี่ มันหลายให้
อย่ามาอ้างกูได้กูลักรถเด้
บ่ได้กินซ้ำ ต้มไข่ไม่หลวงพ่อไม่แน่เด้อไข่แน่ควายยังสองหน่วยน่ะนะ
เฮ็ด
อ้ายพอดี
ไม่หยัง
เมซี่มาไข่พะโล
ไม่หยังไข่พะโล้
เอาไข่พะโลดำๆนั่นดิ
โอ้ย มีแต่แกงบะไข่ผำหลวงพ่อจีโซดอยู่บ่
เอาบ่เป็นไข่พะโลบ่
บ่ ไม่หยังล่ะ
แม่
เบิดวันยังฟ้องเดียว
เอาจัง
ยังฟ้องเดียวอีหลีบ่
เอาจังซี่ไม่ออกปอน
ว่า
เหลือพ้องเดียว
เออ
พอดีเป็นหา
เอาคือว่าสั้น
เอ้ากับใครหลวงพ่อกับใครพระน่ะดิ
บอกไปทัวไปทีบ
ใครนั่นมันกิน
ขี่กากจะกินหัวหาได้ซี่ โอ้ยแต่เห็นหนาอีหายคือนกแก้วทำไว้มือเนี่ย
ใครนั่นกินบ่ได้
เฮ็ดจังได
มันหยาบ เอาไปเมียนซะหลวงพ่อบ่ได้กินดอกกูว่าใครหน่วยเดี๋ยวนี้ก็เสียว่าถ้ากินดอก อีพอเขาไปใส่อีพอเขาก็บ่ออกมาจักเทีย ไปนั่มแล้วมาเบิ่งกันน่ะ
ห้องมาเบิ่งก็ดู
เปลี่ยนแพมเพิร์ดให้เราเร็วละบ่
เป็นจังไดมาจังไดเดี๋ยวนี้
พระเจ้าในหลวงพ่อ
เอ้ยเขาก็ว่ามานี่ละ เป็นตั้งไหนแหละข้าวข้าวทางพุ่นบาทที่นี่
เหตุจังไหนล่ะ เมซี่แพรลี่
ก็เป็นจังไดล่ะน้องผู้ขากัน หนีไปนั่นนี่ พอที่นกร
หนีไปใส่บักชักดากะเสียหาเพราะได้เห็นอยู่มันหนีไปใส่จะเห็นบ่
อีเพ่นสีน้องผู้ขากันหนีได้พอ
เพ่นสีพอมึงตี เดือนเพ่นอีภาคกินมึง
กับเพ่นคือกันนั่นแหละแต่กี้ตั้งแต่น้อยกูเอิญมันอีเพ่นสี
โอ้เออ
เออไงเป็นสาวอีแม่เลยเปลี่ยนซื้อเพราะว่าซื้อมันบ่เป็นมงคล
โอ้แล้วเป็นเดือนเพ่น
ก็เลยเป็นอีเดือนเพ่น
เออ
แมนแต่ถ้าออกไม่ไม่ผุนละ
มึงเดือนหยังบัน
กูเดือนแหนบ ว่า
เบื้องหน้าเบื้องหน้าก็เป็นตาดับอยู่
ว่า ว่ากับซี่อย่าว่ามึงว่ามึง
เอา มึงบ่ได้ตีบวชมือว่านนึงแหม
ถึงเขาจะเป็นเพื่อนสาวกันแต่ว่ากูบวชแล้วปอน
โอ้ เออซี่ค่ะนะ
ตัดกิเลสตายค่ายกิเลสหาออกแล้ว
จ้า
เออ
เออว่าไป แม่นเห็นบ่เกาะมันหนีน้ำกันตีเฮือจังใด
มันหนีน้ำกันเฮ้ยกูไม่อยากเว้าดอกปอนเอ้ยซี่ไม่อยากเว้า
เป็นหยังคือว่าอยากเว้า
กูนี่แหละวางแผนให้เขาหนีไปน้ำกันโอ้ย
ฮะ นั่น
จะว่าจังไหนก่อซี่
ว่าแล้วพอ
จะว่าจังไหนก่อซี่
เป็นอย่างกับพอนี่นะ
จะว่าสู้ข่อยฟังดู จะว่าความจริงให้ข่อยฟังโลด ข่อยจะได้หาทางแก้ไข พอไปไม่บ้านหน้าเขาบ่มักข่อยอยู่แล้วเขาสั่งข่อยอยู่แล้ว
เออ
ขันเจ้าเป็นคนวางแผน ข่อยจะได้หาหมองแก้ไขได้แม่ซี่
โอ้ยพอที่นะก่อนเอ้ยก็คอยสิได้มาบวชอีบ่ อีเพ่นมันบ่อยคอยมาบวชเพื่อส่งข่าว
เออ
เออให้มันกับอีแม่เพราะว่า อีแม่แล้วบ่มัก ลูกเจ้าบักสักดา
เขากับบ่มักตาใดนั่นแหละเขาว่าซุ่มข่อยขี่ทุกข์ขี่ยาก
แต่ว่าใจน้องข่อยมันมักลูกเจ้าคักเด้
แล้วเจ้าคิดว่าน่ะเจ้าเบิ้งใจน้องเจ้าน่ะ เจ้าคิดว่ามันสิไปมุมกลมวิทย์กันบ่
ข่อยคิดว่ามันชีวิตเพราะว่ามันหักกันแห้งได้พอ
เสแท้แม่หนีตามกันอีลีบ่โยมที่นคร
เออ
มันก็จะเป็นคือยังเมสซี่ว่าตัวบัดนี้
กสิเป็นไปตามนั้นตัวเมซี่เป็นคนวางแผนเนาะ
กูมักเล่นไฮโล
สิมากูจะได้มื่อนี้กูเป็นพระมื่อนี้กู
คนละแผน
โอ้ยมอมฉันขอโทษเพคะ
เป็นพระ
เฮาสิแก้ไขปัญหาจังใดบัดนี้หลวงพ่อ
อาตมากะจักสิว่าจังไดล่ะเนาะ แนวมันเปลี่ยนไปแล้ว
เออ
เอา ปล่อยมันตามเวรตามกรรม
ก่อนเนาะสิแก้ไขดิ
เดี๋ยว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 
แม่หยังอีก
แม่มึงบักพี่เข่าตากู
โอ้ยโอ้ยนม สินมนม
นมอยู่นมอยู่ใส่เอามาจากกล่องก็ดูก่อนเพนนมจากกล่องมาก็
โอ้ ย
นม
ดู
นมเจ้าหานาซี
นม
นมอี
อาตมาละสิอาบัลละยะบูทูต
บ่แม่นผ้าหามแข็งล่ะบ่
ไปไปลูกพ่อขอจำวัด